เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map Plants versus. Brainrot แล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับ FC นะครับ FC นี่คือ FC ของผม แล้วผมก็ได้ให้ตัวละครเขาไปแล้วคือเห็ดกับตัวทำเงินมังกรนะครับ เขาคือผู้โชคดีที่ได้ มั้งนะ ใช่ ผมไม่ค่อยรู้จะพูดอะไรดีนะครับทุกคน อืม แต่เขาก็ได้ออกช่องแล้วนะครับ ถึงแม้ช่องผมจะไม่ดังมากแต่แต่ก็มีคนดูอยู่ก็ดี นะครับ ใช่ เราจะมาถามชื่อน้องกันนะครับ ครับ อ้าว โดนเซ็นเซอร์ น้องชื่อ อะไรครับ ไหนโดนแบนอะโอชิครับ อ่า ครับ อายุ ถ้าเขาอายุเยอะกว่าผมนี่ผมบอกเลยไม่ต้องเรียกผมว่าพี่ละเก้าอ๋อน้อยกว่าผม ครับ ปออะปออะไรครับ อืม ผมไม่ค่อยรู้ เพราะผมจำไม่ได้เลย สมองผมมันเลอะเลือนอยู่ปสี่ครับอ๋อครับ โอเค ครับ น้องเขาชื่อโอชิ อายุเก้าขวบอยู่ปสี่นะครับ น้องเขาอยู่เก้าน้องเขาอายุเก้าขวบอยู่ปสี่ก็มันก็เหมาะกับไปมาเรามาเปิดไข่นีออนกันนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไปหานกฮูกไหม ว้าว นกฮูกร่างใหม่ วิธีทำให้มันหายออกไปจากกระเป๋าเรา ผมก็ให้ตัวละครน้องเขานะครับ บางที ผมก็รับแอดอยู่นะวันนี้แอดมาบางคนแล้วก็มีผู้โชคดีได้รหัสผมไปแล้ว อืม ผมไม่ค่อยเห็นเขาอ่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาไหนดีกว่าใส่น้ำหนักเยอะ ดูน้ำหนักมันหน่อย เจ็ดสิบสอง โอ้โหย น้ำหนักเบาเกิน อุ้ยทำไมครั้งนี้มันมาเลื่อนห้าแสนเคยเจอแค่เลขเก้าแสนไม่ติดอะไรเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย อุ้ย ผมเพิ่งจะเห็นว่าผมซื้อระเบิดน้ำแข็งกันถึงสามร้อยกว่าอันละ โอ้โห สามหมื่นหนึ่งโอ้โห เลี้ยวเข้ากระเป๋าในบ้านไปเลยเลี้ยวเข้าบ้านไปเลย ถังน้ำผมก็มีสองร้อยแปดสิบสี่นะครับ ถังน้ำพรีเมียมอยู่สี่สิบเอ็ด เครื่องใช้ไฟฟ้าสามสิบสี่กล้วยสองร้อยหนึ่ง กุญแจมือหนึ่งร้อยเก้า เอที่เปล่านี่ห้าสิบห้าระเบิดน้ำแข็งดูไปแล้ว น้ำยาจราจรห้าสิบเก้า ปืนบาซูก้ายี่สิบแปด ไข่ไม่นับสิ มันไม่ใช่ของใช้ มันเป็นไข่เปิด นะ เออ มีต้องสองร้อยกว่าอันเอามาเปิดดีไหมเนี่ย เปิดทั้งคลิปอ่ะ โอ้โห สองร้อยกว่าอันเปิดทั้งคลิป แน่นอน ผมเชื่อเลยว่าเปิดทั้งคลิป ถ้าเดินน้องคู่มาผมจะให้น้องเขาแล้วครับ ผมไม่ ผมไม่คืนคำ แต่ผมได้น้องคู่มาผมจะให้น้องเขา เพราะน้องคู่ผมมีแค่ตัวเดียวที่ผมไปใช้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้แล้ว แต่มันก็ต้องเก็บเอาไว้ ว่าเคยมี พอ ไข่สุดท้ายฟอง พอเลย ไข่ฟองสุดท้ายพอเลย ถ้าเกลือขนาดเนี้ย เอาละครับน้อง นี่นะครับ ส่วนน้องเขาจะประมาณนี้นี่ต้นใหญ่สองต้น มิสเตอร์ไคลอด damage หมื่นสี่ว้าว แล้วนี่คือส่วนของผมมีแต่ระดับ ลึกลับขึ้นไป อืม ผมคิดว่าผมคลิป ผมจะคิดว่าผมจะทำแบบอื่นบ้างนะครับคลิปเนี้ย คลิป ใช่ มันคือคลิปแล้วผมจะพูดคลิปทำไมบ่อยๆ โอ้ เราจะไปทำอีเวนต์นี้กันนะครับ ผม เป็นสูตรปั๊มเงินของคนอยู่ในตาราง ตาราง top ร้อยนะครับ ของ top ร้อย <coughs> ฮะ ขั้นต่ำสุด ยี่สิบสองล้าน นี่คนไทยเรา จากอันดับหกสิบฟ้าเหลือเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห ที่หนึ่งก็สาม คนเดิม ทำไมฟาร์มเงินไวจังวะ นี่นะครับ quest ตรงนี้ แต่ตัวพิซซ่าเหมือนผม ของผมจะหมดแล้วนะ พิซซ่า นี่นี่ เหลือแต่พวกนี้แทนแล้ว ไม่เหลือพิซซ่าเลย เอ้ยโบบาซิโร่คอกซีโร่ ไม่ได้ secret ไม่เป็นไรแต่ใช้ใช้ไปเถอะ เพื่อที่บอสของผมมันจะได้ออกมาเร็วขึ้น เป็นไงล่ะทุกคนเสียงดังใช่ไหมล่ะ สองชั่วโมง เต็มที่สุดเลย ทำไมภาษาทำไมมันเปลี่ยนเองตลอดเลยวะ เบอร์เบอร์ปาตาปิม บาเลริน่ากับพีนา โอ้เฮ้ยเฮ้ย อืม คาปิบาเรโลโกโกซินี เออเออ เออคาปิบาเล่หายไปไหน ฆาตกรคาปูชิโน่แอสซัสซิโนอืมผมไม่รู้ชื่อมันนะสิ อืม โอคาริโลออคาร่าออคาริโล <coughs> H V I นี่มันจะได้เงินตรงนี้เยอะอยู่นะทุกคน มันจะมี ตรงนี้นะยังแต่ผมแนะนำให้ฟาร์มน้ำยาจราจรจราจรเออพูดผิดอีกแล้ว เออมันดีเอาไปใช้ตอนอัปเดตได้ และคือที่มันดีอีกอย่างหนึ่งคือถังน้ำพรีเมียมนะครับ ถังน้ำพรีเมียมมันทำ ลดเวลาไปเยอะกว่าถังน้ำปกติที่ผมเคยบอกเอาไว้ มีคลิปไหนคลิปหนึ่งนี่แหละ สักพักหนึ่งไม่เจอเลย มันก็ต้องมีแหละคลิปที่ผมบอก มันใกล้เต็มแล้วอ่ะเออ <laughs> มันจะถึงตัว secret ที่ผมไม่มีแล้วอ่ะ เนี่ยไอตรงนี้สิก็จะเป็นอันนั้นเลยมั้งไอ มาดุงดองอะไรนั่นน่ะทุกคน ผมไม่รู้จักชื่อมันผมเลยเรียกว่ามาดุงดอง ผมรู้จักแต่ชื่อเต็มของมันอะแต่ผมเรียก ท่อนหนึ่งไม่ถูก กาลัมมาดาราเป็นกามันมาดารามัน ใช่แล้วผมก็ไม่มีตัวพิซซ่าอย่างที่ผมบอก มีแต่อะไรเนี่ยโอ้ พอพอพอก่อนพอก่อน แหมมันไม่มีพิซซ่าแล้วก็ลำบากลำบน ขอข้าวทางเอ้ย ข้างถนน ขนาดจะร้องเพลงยังออกสิเพียงโอ้ยสิเสียง โอ้โหไปเรื่อยแล้วเรา ผม ตันจมูก อืม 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 ใช่ครับไม่มีอะไรแล้ว อืม ไอเจอคนดังคนร้ายโอ้ย ตัวไม่ใหญ่ นะครับ มีของเหลืออยู่ไหมนี่นะครับผมจะแจกตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับให้แจกแจกให้กับคนที่ยังไม่เคย ได้จากผมอุ้ย อุ้ย อันนี้ตัวน้ำหนักเท่าไหร่ ตัวเก่าของผมน้ำหนักร้อยแปดสิบเอ็ด ไอตัวนี้บาเลริน่ากับพีน่า บาเลริน่าร้อยห้าสิบเก้า ตัวเล็กกว่านิดเดียวเอง ช่างมันเข้ากระเป๋าไป นะเราก็จะขอจบคลิป ไว้เพียงตาลาเล่หรือตาลาล่ากับซันซีเขียดบ้า เราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ กดให้ถึงห้าไลค์ก็พอแล้วครับ ทุกวันนี้ยังแทบจะไม่ถึงเลยสองไลค์ก็ได้ บุยบุย จุ๊บ.